ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ที่คนเป็นและคนตายอยู่ใกล้กันที่สุด กับช่อง ช็อคชิบสตอรี่ ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งความลึกลับ เรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณฟ้า เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปด ปีก่อน สมัยที่คุณฟ้ายังเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่หนึ่งในมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งย่านกรุงเทพมหานครครับ ใครที่เคยผ่านชีวิตเด็กหอในมหาวิทยาลัยมา คงจะพอนึกภาพออกนะครับว่า กฎระเบียบของนักศึกษาพยาบาลนั้นเข้มงวดขนาดไหน โดยเฉพาะปีหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยบังคับให้ทุกคนต้องพักอยู่ในหอพักไหนเท่านั้น ไม่ว่าจะบ้านใกล้หรือไกลก็ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ หอพักที่คุณฟ้าอยู่เป็นกลุ่มอาคารเก่าแก่ที่มีทั้งหมด สี่ ตึก คุณฟ้าพักอยู่ที่ตึก เอ ชั้น สี่ ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ครับ สภาพของตึกก็ดูขลังตามอายุการใช้งาน เป็นตึกปูนที่สีซีดจางลงไปตามกาลเวลา ทางเดินยาวเหยียดที่ดูวังเวงแปลกๆ แม้จะเป็นตอนกลางวันแสกๆก็ตาม ภายในห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง นั้นไม่ได้กว้างขวางอะไรมากนัก แต่ต้องอัดแน่นด้วยนักศึกษาถึง สี่ ชีวิต การจัดวางเฟอร์นิเจอร์จึงต้องใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด มีเตียงสองชั้นวางแยกกันอยู่คนละมุมห้อง มีโต๊ะเขียนหนังสือแทรกอยู่ตามว่าง และที่ขาดไม่ได้คือโต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกบานใหญ่สองตัวตั้งอยู่ มุมมองของห้องนี้ถ้ามองตรงไปด้านหลังจะเป็นระเบียงครับ แต่ระเบียงที่นี่ไม่ได้มีประตูปิดทึบนะครับ มีเพียงแค่มุ้งลวดเก่าๆกั้นไว้กันยุงและแมลงเท่านั้น ซึ่งถ้ามองทะลุมุ้งลวดออกไป วิวที่คุณจะได้เห็นไม่ใช่ตึกระฟ้าหรือแสงสีเมืองกรุง แต่เป็นป่ารกทึบมืดสนิท ต้นไม้สูงใหญ่ขึ้นเบียดเสียดกันจนแทบมองไม่เห็นพื้นดิน ยิ่งในเวลากลางคืน ความมืดจากป่านั้นเหมือนจะแผ่รังสีความน่ากลัวเข้ามาปกคลุมถึงในห้องเลยล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนคือ ห้องนี้ไม่มีแอร์ครับ มีเพียงพัดลมเพดานที่หมุนเอื่อยๆ คอยระบายอากาศร้อนชื้นเท่านั้น เหตุการณ์สยองขวัญครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความเครียดของนักศึกษาพุ่งขึ้นถึงขีดสุด นั่นคือช่วงสอบปลายภาคครับ บรรยากาศในหอพักตอนนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทุกคนต่างขมักเขม้นกับการอ่านหนังสือ วันเกิดเหตุเป็นช่วงบ่ายแก่ๆ เพื่อนร่วมห้องของคุณฟ้าทั้งสามคน ตกลงกันว่าจะออกไปติวหนังสือที่ห้องรุ่นพี่ เพราะอยากได้คนช่วยเก็งข้อสอบให้ แต่คุณฟ้าเธอรู้สึกเพลียๆ และอยากใช้สมาธิอ่านคนเดียวมากกว่า จึงตัดสินใจปฏิเสธเพื่อนๆ และขอเฝ้าห้องอยู่คนเดียว
พอลับหลังเพื่อนๆออกไป ความเงียบก็เข้ายึดครองพื้นที่ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ทันทีครับ ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็น แสงแดดข้างนอกเริ่มจะอ่อนแรงลง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมม่วง บรรยากาศแบบที่คนโบราณเขาเรียกว่า ผีตากผ้าอ้อมนั่นแหละครับ คุณฟ้าหอบหนังสือตำราเรียนปีนขึ้นไปนอนอ่านบนเตียงชั้นสองของเธอ ด้วยความที่แสงจากภายนอกยังพอส่องเข้ามาได้ เธอเลยเปิดไฟหัวเตียงดวงเล็กๆเอาไว้เพียงดวงเดียว เพื่อประหยัดไฟและสร้างบรรยากาศสงบๆในการอ่าน เสียงพัดลมเพดานหมุนดังหึ่มๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ลมเอื่อยๆที่พัดผ่านผิวกาย บวกกับความอ่อนเพลียจากการอดหลับอดนอนอ่านหนังสือมาหลายวันทำให้ตัวหนังสือที่ผ่านตาเริ่มเบลอ หนังตาของคุณฟ้าเริ่มหนักอึ้ง สุดท้ายเธอก็ทนฝืนความง่วงไม่ไหว เผลอหลับไปทั้งที่ยังสวมแว่นตา และมีหนังสือกองอยู่บนอก เวลาผ่านไปนานแค่ไหนไม่ทราบได้ แต่คุณฟ้ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกที เพราะความรู้สึกอึดอัดบางอย่าง มันเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเธออยู่ สัญชาตญาณของคนเรามันแปลกนะครับ เวลาที่เราถูกจ้องมองนานๆ แม้จะหลับอยู่ ร่างกายมันจะปลุกให้เราตื่นขึ้นมาเองเพื่อระวังภัย พอลืมตาขึ้นมา สิ่งแรกที่รับรู้ได้คือความมืดครับ มืดสนิทจนน่าหายใจ แสงสีส้มยามเย็นเมื่อครู่หายไปหมดแล้ว เหลือเพียงความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง มีเพียงแสงไฟสีเหลืองนวลสลัวสลัวจากโคมไฟหัวเตียง ที่คุณฟ้าเปิดทิ้งไว้เท่านั้นที่ยังทำหน้าที่ของมันอยู่ แต่แสงนั้นมันอ่อนแรงเหลือเกิน จนแทบจะสู้กับความมืดรอบด้านไม่ได้ บรรยากาศในห้องตอนนี้มันเปลี่ยนไปจากตอนเย็นอย่างสิ้นเชิงครับ มันไม่ได้แค่เงียบ แต่มันวังเวง เย็นยะเยือกผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ ขนแขนของคุณฟ้าลุกชันขึ้นมาเองโดยไม่มีสาเหตุ ความเงียบในห้องมันเงียบเชียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองดังชัดเจน คุณฟ้างัวเงียพยายามปรับสายตาให้ชินกับความมืด มือก็ควานหาแว่นตาที่น่าจะหลุดไประหว่างที่นอนดิ้น พอคว้าแว่นมาสวมเข้าที่ใบหน้า ภาพที่เคยเบลอก็เริ่มชัดเจนขึ้น สายตาของเธอกวาดมองไปรอบห้องตามสัญชาตญาณเพื่อเช็คว่าเพื่อนๆกลับมากันหรือยัง มองไปที่โต๊ะเขียนหนังสือก็ยังว่างเปล่า แต่แล้ว สายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับบางสิ่งบางอย่างที่มุมห้องฝั่งตรงข้าม ที่เตียงชั้นล่างของรูมเมทซึ่งตั้งอยู่เยื้องกับเตียงบนที่คุณฟ้านอนอยู่ มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งหันหลังให้ แสงไฟสลัวสลัวจากโคมไฟหัวเตียงทำให้เห็นรายละเอียดไม่ชัดนัก แต่ดูจากชุดนักศึกษาพอดีตัวที่สวมใส่ คุณฟ้าก็คิดในใจว่าเพื่อนคงกลับมาแล้ว แต่ทำไมไม่เปิดไฟห้อง ทำไมมานั่งมืดๆแบบนี้กำลังจะอ้าปากทัก แต่คำพูดทุกคำมันจุกอยู่ที่คอหอย เมื่อสายตาของเธอเพ่งมองให้ชัดขึ้น แล้วพบความผิดปกติที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ร่างในชุดนักศึกษาที่นั่งนิ่งไม่ไหวติ่งอยู่นั้น บริเวณเหนือคอเสื้อขึ้นไป มันว่างเปล่าครับ ไม่มีศีรษะตั้งอยู่บนบ่านั้น
ภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอาสมองของคุณฟ้าว่างเปล่าไปชั่วขณะ ความคิดความอ่านเหมือนถูกกระชากหายไป เหลือเพียงความมึนงง และคำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวว่า สิ่งที่เห็นอยู่นั้นคืออะไรกันแน่
ร่างของผู้หญิงในชุดนักศึกษาที่นั่งหลังตรงแนวอยู่ที่เตียงชั้นล่างฝั่งตรงข้าม ผิวพรรณขาวซีดตัดกับความมืดในห้องอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่หายไปคือส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย รอยตัดที่ลำคอนั้นเรียบเนียนแต่น่าสยดสยอง ไม่มีเลือดพุ่งกระฉูด แต่มันแห้งสนิทและดำมืดเหมือนหลุมลึกที่มองไม่เห็นก้น ความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามาเกาะกุมจิตใจทีละน้อย จากความงุนงงเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนก ลมหายใจของคุณฟ้าเริ่มติดขัด หัวใจเต้นเราเร็วราวกับจะทะลุออกมานอกอก ในขณะที่สายตาเจ้ากรรมก็ไม่อาจละไปจากภาพสยองขวัญตรงหน้าได้ แต่แล้วด้วยความบังเอิญหรือสัญชาตญาณบางอย่างสั่งการ สายตาของคุณฟ้าค่อยๆเลื่อนจากร่างไร้หัวนั้น เคลื่อนผ่านความมืดสลัวไปทางด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นตำแหน่งของโต๊ะเครื่องแป้งที่ตั้งอยู่ติดกับเตียงนั้น และวินาทีนั้นเองที่ความหวาดกลัวพุ่งทะลุจุดสูงสุด จนร่างกายของคุณฟ้าแข็งทื่อราวกับถูกสาป บนโต๊ะเครื่องแป้งตัวนั้น ท่ามกลางข้าวของเครื่องใช้ที่วางระเกะระกะ มีวัตถุทรงกลมอย่างหนึ่งวางเด่นตระหง่านอยู่ มันคือศีรษะของผู้หญิงคนนั้นครับ ศีรษะที่ควรจะอยู่บนบ่ากลับมาวางตั้งอยู่อย่างมั่นคงบนโต๊ะเครื่องแป้ง และที่น่าขนลุกที่สุดคือ ใบหน้านั้นหันตรงดิ่งมาทางคุณฟ้าที่นอนตัวสั่นอยู่บนเตียงชั้นสองพอดีเป๊ะ แสงไฟสลัวจากหัวเตียงส่องกระทบให้เห็นใบหน้านั้นอย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าของผู้หญิงวัยรุ่น ผิวขาวซีดเผือดเหมือนกระดาษที่ไม่มีเลือดหล่อเลี้ยงแม้แต่หยดเดียว ดวงตาคู่นั้นเบิกโพลงกว้างจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า เส้นเลือดฝอยในตาแดงก่ำตัดกับตาขาวอย่างน่ากลัว และมันกำลังจ้องเขม็งมาที่คุณฟ้า ราวกับจะมองให้ทะลุเข้าไปถึงวิญญาณ ริมฝีปากที่ซีดเสียวเขยขึ้นเล็กน้อย เห็นฟันขาวซีดที่เรียงตัวกันแน่น ส่วนเส้นผมยาวสีดำสนิทนั้น ถูกปล่อยสยายยาวลากลงมาจากขอบโต๊ะ ระเรื่อยลงไปกองอยู่กับพื้นห้องเหมือนม่านสีดำที่พลิ้วไหวเบาๆตามแรงลมพัดลม คุณฟ้าอยากจะกรีดร้อง อยากจะตะตวนให้สุดเสียงเผื่อว่าเพื่อนห้องข้างๆ หรือใครก็ได้จะได้ยินและเข้ามาช่วย แต่ปากของเธอกลับหนักอึ้งเหมือนมีใครเอาหินก้อนใหญ่มาทับไว้ ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายลิ้น ร่างกายทุกส่วนเป็นอัมพาตจากความช็อกสุดขีด ความกลัวมันกัดกินไปทั่วทุกอนูเซลล์ จนกระทั่งร่างกายไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายได้ ความอุ่นวาบแผ่ซ่านเปียกชุ่มไปทั่วกางเกงและที่นอน คุณฟ้าปัสสาวะราดที่นอนโดยไม่รู้ตัว ทั้งอับอายและหวาดกลัว แต่ณวินาทีนั้นชีวิตสำคัญกว่าศักดิ์ศรี เธอทำได้เพียงอย่างเดียวคือหลับตาปี พยายามหนีจากภาพสยองขวัญตรงหน้า รวบรวมสติที่แตกกระเจิงมาท่องบทสวดมนต์ในใจ นะโมตัสสะ อะระหะโต แต่เสียงสวดมนต์ในหัวมันตะกุกตะกัก สับสนปนเปไปหมด ยิ่งพยายามสวด ภาพใบหน้าขาวซีดที่จ้องมองมาก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในความรู้สึก
ท่ามกลางความเงียบสงัดที่มีแต่เสียงพัดลม ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาทำลายความเงียบ เป็นเสียงของผู้หญิงที่เย็นยะเยือก แหลมสูงและแหบพร่า ฟังดูแล้วไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ที่เปล่งออกมาจากลำคอปกติ แต่มันเหมือนเสียงที่ลอยมากับสายลม ดังขึ้นมาจากทิศทางของโต๊ะเครื่องแป้งนั้น อยู่ห้องคนเดียว ไม่เหงาเหรอ ประโยคนั้นทำเอาคุณฟ้าขนลุกซู่ไปทั้งตัว น้ำตาแห่งความหวาดกลัวไหลพรากอาบสองแก้ม เธอเม้มปากแน่นไม่ยอมตอบโต้ ไม่ยอมลืมตา พยายามขดตัวให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ภายใต้ผ้าห่มผืนบาง หวังเพียงว่านี่คือฝันร้าย และขอให้ตื่นขึ้นมาเสียที
เมื่อเห็นว่าคุณฟ้าไม่ตอบ เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นตามมา <laughs> มันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังดูสะใจ เย้ยหยัน และเต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย ราวกับว่าผีตนนี้กำลังสนุกที่ได้เห็นเหยื่อตัวสั่นงันงกด้วยความกลัว เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานสะท้อนไปมาในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ จนเหมือนมีคนหัวเราะอยู่รอบทิศทาง ความกดดันมันมากเกินกว่าจะทนไหว คุณฟ้ารวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้าย ตัดสินใจว่าต้องหนีออกไปจากห้องนี้ให้ได้ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เตรียมจะกระชากผ้าห่ม แล้วพุ่งตัวลงจากเตียงเพื่อวิ่งไปที่ประตู แต่ยังไม่ทันที่เท้าจะแตะพื้นเตียง เสียงเย็นเยือกนั้นก็พูดดักขึ้นมาทันควัน ราวกับอ่านความคิดของเธอออกทะลุปรุโปร่ง จะไปไหน ไม่ต้องไป อยู่ที่นี่ด้วยกันนี่แหละ น้ำเสียงคราวนี้เปลี่ยนจากเยือกเย็นเป็นเกรี้ยวกราด ตวาดลั่นจนคุณฟ้าสะดุ้งเฮือก ร่างกายชะงักค้างอยู่กับที่ ผีตนนั้นไม่ได้แค่มาปรากฏตัวให้เห็นเฉยๆ แต่มันต้องการจะกักขังเธอไว้ที่นี่ คุณฟ้าตัวสั่นเทาเหมือนลูกนกตกน้ำ ยกมือขึ้นพนมไหว้ท่วมหัวทั้งที่ยังหลับตา ร้องขอชีวิตในใจอย่างบ้าคลั่ง เสียงนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามกลับมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง แต่แฝงความน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม กลัวหรือยัง ถ้ายังไม่กลัว กูจะอยู่ต่อ นาทีนั้น สติของคุณฟ้าขาดผึง ตะโกนสวนกลับไปทั้งน้ำตา เสียงสั่นเครือว่า กลัวแล้ว กลัวแล้วพี่ หนูยอมแล้ว อย่าหลอกหนูเลย สิ้นเสียงตะโกนของคุณฟ้า บรรยากาศในห้องก็เงียบกริบไปชั่วอึดใจ ก่อนจะได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นอีกครั้ง เสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นดังมาจากเตียงชั้นล่าง คุณฟ้าค่อยๆแง้มเปลือกตาขึ้นมาดูด้วยความหวาดระแวง ภาพที่เห็นคือร่างไร้หัวที่เคยนั่งนิ่ง อยู่ค่อยๆลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า ท่าทางเก๊ๆกังๆเหมือนหุ่นเชิดที่ไร้คนชัก
ร่างนั้นเดินตรงไปยังโต๊ะเครื่องแป้ง มือซีดขาวทั้งสองข้างยื่นออกไปข้างหน้า คว้าหมับเข้าที่กลุ่มผมยาวสยายของศีรษะที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ แล้วยกหัวของตัวเองขึ้นมาหิ้วไว้ในระดับเอว ราวกับกำลังหิ้วถุงใส่ของ ใบหน้าที่ห้อยตองแต่งอยู่ในมือ ยังคงแสยะยิ้มกว้าง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองคุณฟ้าไม่วางตา แม้ตัวจะหันหลังเดินกลับไปแล้วก็ตาม ร่างนั้นค่อยๆเดินลากเท้าผ่านกลางห้อง มุ่งหน้าออกไปทางระเบียงหลังห้อง พร้อมกับเสียงหัวเราะ <laughs> ที่ยังคงดังคลอไปตลอดทาง เสียงหัวเราะค่อยๆเบาลง เบาลง จนกระทั่งร่างนั้นเดินทะลุมุ้งลวดเก่าออกไปสู่ความมืดมิดของป่าด้านหลัง และหายวับไปพร้อมกับความเงียบที่กลับคืนมา เมื่อความเงียบกลับคืนสู่ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง อีกครั้ง คุณฟ้าทิ้งช่วงหายใจหอบถี่เพียงแค่เสี้ยววินาที สติที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด สั่งการทันทีว่าต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เธอไม่สนแล้วว่าสภาพตัวเองจะเป็นอย่างไร ไม่สนคราบน้ำตาหรือรอยเปียกชื้นบนที่นอน ร่างกายที่ดีดผึงขึ้นอัตโนมัติเหมือนสปริง กระโจนลงจากเตียงชั้นสองแทบจะบินลงมา ขาที่สั่นเทาแทบจะพยุงตัวไม่อยู่ แต่ก็กัดฟันวิ่งถลาไปที่ประตูห้อง มือไม้สั่นระริก พยายามบิดกลอนลูกบิดที่ดูเหมือนจะแข็งขืนผิดปกติในเวลานี้ กริก เสียงปลดล็อกประตูเปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ คุณฟ้ากระชากประตูเปิดออก แล้วพุ่งตัวออกไปที่โถงทางเดินทันที บรรยากาศข้างนอกมืดสลัวไม่ต่างจากในห้อง แต่ความรู้สึกปลอดภัยมันต่างกันลิบลับ เธอวิ่งหน้าตื่นไปที่ห้องข้างๆ ซึ่งเป็นห้องของเพื่อนสนิท รัวกำปั้นทบลงไปบนประตูไม้เสียงดังสนั่นแบบไม่เกรงใจใคร ปัง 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 เปิดประตู เปิดเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย เธอตะโกนแข่งกับเสียงหัวใจตัวเอง เสียงกุกกักดังขึ้นจากในห้องเพื่อน ก่อนที่ประตูจะแง้มเปิดออก เพื่อนเจ้าของห้องโผล่หน้าออกมาด้วยความงัวเงียปนตกใจ แต่พอเห็นสภาพของคุณฟ้าที่หน้าซีดเป็นไก่ต้ม ผมเผ้ายุ่งเหยิง และเนื้อตัวสั่นเทาเหมือนคนจับไข้ เพื่อนก็รีบดึงตัวเธอเข้าไปในห้องแล้วล็อกประตูทันที เฮ้ยฟ้า เป็นอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆในห้องนั้นรุมเข้ามาถามด้วยความตกใจ คุณฟ้าทรุดลงนั่งกับพื้น ร้องไห้โฮออกมายังไม่อายใคร ปากคอสั่นพูดยังไม่เป็นศัพท์จับใจความ ได้แค่ว่า ผี ผีหัวขาดในห้อง มันมา ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ กว่าคุณฟ้าจะควบคุมสติ แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เพื่อนฟังได้ ตั้งแต่ตื่นมาเห็นร่างไร้หัว จนถึงตอนที่มันหิ้วหัวเดินออกระเบียงไป พอเล่าจบ แทนที่เพื่อนๆจะหัวเราะหรือหาว่าเธอบ้า หรือแค่ฝันไป บรรยากาศในวงสนทนากลับเงียบกริบลงถนัดตา เพื่อนทั้งสามคนหันมองหน้ากันเองด้วยสายตาเลิ่กลั่ก เหมือนมีอะไรบางอย่างปิดบังอยู่ ในที่สุดเพื่อนคนหนึ่งก็เอื้อมมือมาจับไหล่คุณฟ้าแล้วพูดเสียงเบาว่า ฟ้า ใจเย็นๆนะ มึงไม่ใช่คนแรกที่เจอหรอก เพื่อนสารภาพความจริงว่า จริงๆ แล้วพวกเขาก็พอรู้กิตติศัพท์เรื่องผีที่ตึกนี้ดี บางคนก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาแวบๆ เหมือนกัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาตรงๆ เพราะกลัวเพื่อนจะกลัว ยิ่งเห็นว่าคุณฟ้าเป็นคนขวัญอ่อนด้วยแล้ว เลยพากันปิดปากเงียบมาตลอด ไม่คิดว่าคุณฟ้าจะมาเจอจังๆ เรื่องหนักหนาสาหัสขนาดนี้ คืนนั้นแน่นอนว่าไม่มีใครกล้าปล่อยให้คุณฟ้ากลับไปนอนห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง คนเดียวอีกแล้ว เพื่อนๆจึงให้เธอนอนเบียดด้วยกันที่ห้องนี้แหละ แม้ห้องจะแคบไปหน่อยเมื่อต้องอยู่กันห้าคน แต่ความอบอุ่นมันมีมากกว่าเยอะ พวกเขานั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่กลางห้อง พยายามหาเรื่องตลกหรือเรื่องอื่นมาคุยเพื่อกลบเกลื่อนความกลัว แต่ดูเหมือนความมืดรอบตัวจะไม่ยอมให้ค่ำคืนนี้ผ่านไปง่ายๆ
ขณะที่กำลังนั่งคุยกันเพลินๆ จู่ๆ ไฟในห้องก็ดับพรึบลงพร้อมกัน ความมืดมิดเข้ายึดครองพื้นที่อีกครั้ง เสียงกรีดร้องเบาๆด้วยความตกใจดังขึ้นจากปากสาวๆ แสงไฟจากเสาไฟฟ้าด้านนอกส่องลอดผ่านมุ้งรอดระเบียงเข้ามาได้เพียงริบหรี่ พอให้เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ ทุกคนนั่งนิ่ง เงียบเสียงลงโดยอัตโนมัติ สายตาของทุกคนในห้องราวกับถูกแม่เหล็กดึงดูดให้หันไปมองที่ระเบียงหลังห้องเป็นจุดเดียว และภาพที่ปรากฏต่อสายตาของคนทั้งห้าคนในห้องนั้นก็คือ ภาพที่จำติดตาไปจนวันตาย ท่ามกลางความมืดสลัวนอกระเบียง มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดนักศึกษา ลักษณะเหมือนกับที่คุณฟ้าเจอทุกประการ กำลังเดินผ่านหน้าต่างบานเกล็ดและมุ้งนอดไปอย่างช้าๆ ประเด็นคือห้องที่พวกเขานั่งอยู่นี้คือชั้นสี่นะครับ ระเบียงด้านหลังไม่มีทางเดินเชื่อม ไม่มีระเบียงยื่นออกไปให้เดินได้ มันคือหน้าผาจำลองดีๆนี่เอง ที่ตกลงไปก็คือพื้นดินข้างล่าง แต่ร่างนั้นกลับเดินลอยผ่านไปในอากาศที่ว่างเปล่า ราวกับมีพื้นหนบารองรับเท้า จังหวะการเดินนั้นเชื่องช้า แต่มั่นคง ร่างนั้นไม่ได้หันหน้าเข้ามามองในห้อง แต่เพียงแค่การเห็นใครบางคน เดินอยู่กลางอากาศที่ชั้นสี่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้สติของทุกคนขาดผึง เสียงกรีดร้องของนักศึกษาสาวห้าคน ประสานกันดังลั่นห้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ดังเสียจนตึกแทบแตก เสียงหวีดร้องนั้นดังยาวนาน จนกระทั่งไฟในห้องติดพรึบขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับเสียงทุบประตูห้องจากด้านนอก เปิดประตู เกิดอะไรขึ้น เป็นอะไรกัน อาจารย์ผู้ดูแลหอพักตะโกนแข่งกับเสียงร้องไห้ของพวกเธอ อาจารย์และรุ่นพี่ที่อยู่ห้องใกล้เคียงรีบวิ่งมาดู เพราะนึกว่าเกิดเหตุร้ายแรง หรือมีใครได้รับบาดเจ็บ พอประตูห้องเปิดออก ภาพที่อาจารย์เห็นคือนักศึกษาห้าคน นั่งกอดกันกลมอยู่กลางห้อง ร้องไห้ตัวสั่นหน้าซีดเผือด ชี้มือชี้ไม้ไปที่ระเบียงแล้วพูดพร่ำแต่คำว่า ผี ผี มันเดินผ่านไป คืนนั้นทั้งคืนแทบไม่มีใครได้นอนหลับ อาจารย์ต้องเข้ามาปลอบขวัญและอยู่เป็นเพื่อนจนเกือบเช้า เรื่องราวความสยองขวัญในคืนนั้นกลายเป็น Talk of the Town ของหอพักพยาบาลทันที แต่สิ่งที่ค้างใจคุณฟ้ามากที่สุดคือ ทำไม ทำไมวิญญาณดวงนั้นถึงอาฆาตและเฮี้ยนขนาดนี้ ทำไมต้องมาปรากฏตัวในสภาพที่น่าสยดสยองแบบนั้น เธอต้องการคำตอบเพื่อที่จะได้เข้าใจ และอาจจะช่วยให้ความกลัวนี้ลดน้อยลงบ้าง เช้าวันรุ่งขึ้น โดยความสงสัยที่อัดแน่นเต็มอก คุณฟ้าตัดสินใจรวบรวมความกล้า เดินไปที่ป้อมยามด้านหน้าหอพัก เพื่อไปคุยกับลุงรปภคนเก่าคนแก่ที่ทำงานที่นี่มานานหลายสิบปี หวังว่าแกจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตำนานของตึก เอ แห่งนี้ และสิ่งที่ลุงรปภเล่าให้ฟัง ก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ไขปริศนาความสยองทั้งหมดครับ
ลุงยามแกเป็นชายวัยเกษียณท่าทางใจดี นั่งฟังคุณฟ้าเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีความตื่นตระหนกหรือแปลกใจแม้แต่น้อย ราวกับว่าแกเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แกถอนหายใจยาวๆ พ่นควันบุหรี่จางๆออกมา ก่อนจะเริ่มเปิดปากเล่าความจริงที่ถูกซุกซ่อนอยู่ใต้เงาของหอพักแห่งนี้ หนูไม่ใช่คนแรกหรอกนะ ที่เจอ ลุงยามเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ไอ้ที่หนูเห็นน่ะ เขาเป็นรุ่นพี่นักศึกษาพยาบาลนี่น่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสักสองปีก่อน เหตุการณ์มันน่าเศร้ามาก ลุงยามเล่าว่าในคืนเกิดเหตุนั้น มีการซ่อมแซมถนนภายในมหาวิทยาลัย บริเวณเส้นทางที่จะเข้ามายังหอพัก โซนนั้นมีการขุดเจาะถนน และมีการขึงลวดสลิงกั้นเขตพื้นที่ก่อสร้างเอาไว้ แต่ด้วยความสะเพร่าของผู้รับเหมาหรือความโชคร้ายก็ไม่ทราบได้ บริเวณนั้นกลับไม่มีไฟสัญญาณเตือน หรือป้ายบอกทางที่ชัดเจน ทำให้ถนนช่วงนั้นมืดสนิท คืนนั้นรุ่นพี่คนดังกล่าวขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับหอพัก หลังจากทำธุระข้างนอกมาดึกดื่น ด้วยความคุ้นเคยกับเส้นทาง เธอจึงขับมาด้วยความเร็วปกติ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีเส้นลวดสลิงเส้นหนาขึงขวางระดับคอรออยู่เบื้องหน้าท่ามกลางความมืด มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ร่างปะทะเข้ากับสลิงเส้นนั้นเต็มแรง แรงเฉื่อยจากความเร็วของรถ บวกกับความคมและความตึงของสลิงทำหน้าที่เหมือนใบมีดยักษ์ที่มองไม่เห็น ตัดผ่านลำคอของเธอจนขาดสะบั้นทันที ศีรษะของเธอกระเด็นหลุดออกจากบ่า ตกลงไปกลิ้งอยู่ข้างทาง ส่วนร่างที่ไร้หัวยังคงนั่งคร่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่ไถลล้มลงไปนอนแน่นนิ่งกับพื้น รุ่นพี่คนนั้นเสียชีวิตคาที่ โดยไม่มีโอกาสได้ร้องขอความช่วยเหลือแม้แต่แอะเดียว นั่นแหละหนู ลุงยามพูดเสียงต่ำลง สภาพศพตอนที่กู้ภัยมาเก็บ ก็ต้องตามหาหัวกันวุ่นวาย กว่าจะเจอ มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงมาให้หนูเห็นในสภาพนั้น และทำไมเขาถึงต้องหิ้วหัวตัวเอง เพราะตอนตายร่างกับหัวมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณฟ้านั่งฟังด้วยความรู้สึกหดหู่และสะเทือนใจ ภาพความสยองเมื่อคืนเริ่มเปลี่ยนเป็นความสงสารจับใจ แต่อาการขนลุกก็ยังไม่จางหายไป เพราะลุงยามยังไม่จบแค่นั้น แกชี้มือไปทางด้านหลังหอพัก ทางทิศที่เป็นป่ารกทึบที่คุณฟ้ามองเห็นจากระเบียงห้อง แล้วรู้ไหม พื้นที่ตรงป่าข้างหลังนั่นน่ะ ก่อนที่จะมาสร้างมหาวิทยาลัย ที่ตรงนั้นมันเคยเป็นกูโบเก่ามาก่อน คำว่ากูโบหรือสุสานของพี่น้องชาวมุสลิมทำเอาคุณฟ้าตาโต ลุงยามขยายความว่าพื้นที่แถบนี้เมื่อก่อนเป็นชุมชนเก่าแก่ และป่าด้านหลังนั้นก็เป็นที่ฝังศพที่ถูกทิ้งร้างมานาน เจ้าที่เจ้าทางที่นี่แรงมาก ไม่ใช่แค่เรื่องวิญญาณรุ่นพี่หัวขาดเท่านั้น แต่บ่อยครั้งในยามดึกสงัดรปภกะดึกมักจะได้ยินเสียงคล้ายคนสวดมนต์หรือเสียงละหมาดแว่วลอยมาตามลมจากในป่า ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปอยู่ในนั้นได้ แถมยังมีเรื่องตึกซีอีกนะ ลุงยามเสริมขึ้นมาเหมือนนึกขึ้นได้ ตึกนั้นก็มีนักศึกษาเครียดกระโดดตึกบ้าง ผูกคอตายบ้าง หอในเราเนี่ยประวัติเยอะ แต่เขาปิดข่าวกัน สรุปง่ายๆก็คือ ที่นี่มันเป็นทางผ่านของพวกสัมภเวสี วิญญาณมันเยอะ หนูจิตอ่อนดวงตกมาเจอพอดี ก็เลยโดนหนักหน่อย คำบอกเล่าของลุงยามเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า สิ่งที่คุณฟ้าเผชิญมาไม่ใช่เรื่องอุปโลก และสถานที่ที่เธอต้องกินต้องนอนอยู่ทุกวันนั้น เต็มไปด้วยพลังงานความตายที่วนเวียนอยู่รอบตัว แต่ในความโชคร้ายก็ยังพอมีความโชคดีอยู่บ้าง ตรงที่ลุงยามบอกว่า วิญญาณรุ่นพี่คนนั้น แกไม่ได้ดุร้ายถึงขั้นจะเอาชีวิตใคร แกอาจจะแค่ยังยึดติดกับสถานที่ ยังวนเวียนหาทางกลับห้อง หรือแค่อยากจะสื่อสารว่าแกยังอยู่ที่นี่ไม่ได้ไปไหน เมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมด คุณฟ้าเดินกลับขึ้นหอพักด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ความหวาดกลัวแบบไร้เหตุผลลดน้อยลง แต่ถูกแทนที่ด้วยความระแวดระวัง และความเข้าใจในธรรมชาติของสถานที่แห่งนี้มากขึ้น เธอรู้แล้วว่า เสียงหัวเราะเยาะเย้ยเมื่อคืน อาจไม่ใช่แค่การกลั่นแกล้ง แต่อาจเป็นเสียงสะท้อนของความเจ็บปวดจากดวงวิญญาณที่ไม่รู้ตัวว่าตาย หรือตายโหงจนจิตยังยึดติดกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เธอจะกล้ากลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ทันที เพราะภาพศีรษะที่วางบนโต๊ะเครื่องแป้ง ยังคงติดตาหลอนความรู้สึกอยู่ไม่จางหายไป คุณฟ้าต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่า จะเอายังไงต่อกับชีวิตนักศึกษาพยาบาลปีหนึ่ง ที่ยังเหลือเวลาอีกเกือบปีกว่าจะจบการศึกษา จะยอมแพ้ย้ายออก หรือจะกัดฟันสู้ต่อ ท่ามกลางเพื่อนร่วมห้องที่มองไม่เห็นตัวเหล่านี้ หลังจากได้รับรู้ความจริงจากปากลุงยาม แม้ความสงสัยจะถูกคลี่คลายไปเปราะหนึ่ง แต่ความหวาดระแวงก็ไม่ได้จางหายไปง่ายๆหรอกครับ คุณฟ้าต้องจำใจกลับขึ้นไปใช้ชีวิตที่ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง ต่อ เพราะยังไม่หมดปีการศึกษา แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือกฎเหล็กที่เธอตั้งขึ้นมาเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง นั่นคือเธอจะไม่ยอมอยู่ห้องคนเดียวอีกเป็นอันขาด ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม ถ้าวันไหนเพื่อนร่วมห้องไม่อยู่หรือต้องออกไปทำธุระกันหมด คุณฟ้าก็จะหอบข้าวของไปคลุกอยู่ที่ห้องเพื่อนข้างๆ หรือไม่ก็ลงไปนั่งอ่านหนังสือที่ใต้หอพักท่ามกลางแสงไฟสว่างๆ ยอมยุงกัดดีกว่าต้องขึ้นไปเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าในห้องนั้น โต๊ะเครื่องแป้งตัวนั้นกลายเป็นจุดอับสายตาที่คุณฟ้าพยายามเลี่ยงที่จะมอง เธอมักจะหาผ้ามาคลุมกระจกไว้ในตอนกลางคืน เพื่อความสบายใจว่าจะไม่มีเงาหัวของใครมาสะท้อนให้เห็นอีก ตลอดระยะเวลาที่เหลืออีกเกือบหนึ่งปี คุณฟ้าต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอดทนอย่างที่สุดครับ แม้จะไม่เจอเหตุการณ์จังๆแบบคืนนั้นอีก แต่บรรยากาศในห้องก็ไม่เคยเหมือนเดิม บางคืนที่สะดุ้งตื่นขึ้นมา เธอก็ยังรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่เดิมจ้องมองมาจากมุมมืด หรือบางครั้งที่อาบน้ำก็จะได้ยินเสียงกุกกักเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้อง ทั้งที่เพื่อนหลับกันหมดแล้ว แต่เธอก็เลือกที่จะข่มตาหลับ สวดมนต์แผ่เมตตา และบอกตัวเองว่าต่างคนต่างอยู่ จนกระทั่งวันเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงปิดเทอมใหญ่และขึ้นปีการศึกษาใหม่ พอขึ้นปีสองปุ๊บ คุณฟ้าก็ทำเรื่องขอย้ายออกจากหอในทันทีแบบไม่ต้องคิดซ้ำ เธอเก็บข้าวของทุกชิ้นยัดใส่กระเป๋าด้วยความรวดเร็ว วินาทีที่ก้าวเท้าพ้นประตูห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นครั้งสุดท้าย เธอรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความหนักอึ้งที่แบกไว้ตลอดหนึ่งปีมันหายวับไปกับตา เมื่อมองย้อนกลับไปในเหตุการณ์ครั้งนั้น คุณฟ้าได้ตกผลึกความคิดอะไรบางอย่าง เธอเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีว่าวิญญาณของรุ่นพี่คนนั้นอาจจะไม่ได้ตั้งใจมาร้ายหรือหมายเอาชีวิต เพราะถ้าผีตั้งใจจะหลอกให้ถึงตาย หรือจะทำให้เธอเสียสติจริง ๆ เขาคงจะมาปรากฏตัวให้เห็นทุกคืน หรือทำอะไรที่รุนแรงกว่าการแค่มานั่งถามว่าเหงาไหม บางที ความเหงาและความทรมานจากการตายโหง อาจจะทำให้จิตของรุ่นพี่คนนั้นยังคงติดอยู่ในห้วงเวลาเดิมๆ วนเวียนอยู่ในห้องเดิมๆ และเมื่อเห็นคุณฟ้าอยู่คนเดียว แกอาจจะแค่อยากมาทักทาย หรืออยากหาเพื่อนแก้เหงาตามประสาคนที่เคยอยู่ที่นั่นมาก่อน เพียงแต่วิธีการทักทายของแกมันสยองขวัญเกินกว่าที่คนเป็นๆจะรับไหวก็เท่านั้นเอง เรื่องราวของคุณฟ้าสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งในสถานที่ที่เราคุ้นเคย อาจจะมีเจ้าของเดิมที่เขายังไม่พร้อมจะจากไปไหน และเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย อาจจะบางเบากว่าที่เราคิด โดยเฉพาะในยามวิกาลที่ความมืดเข้าปกคลุม ใครที่อยู่หอพักหรือต้องนอนห้องคนเดียวในคืนนี้ ก็ลองมองไปที่มุมห้องหรือมองไปที่กระจกปลายเตียงดีๆนะครับ ว่ามีใครกำลังนั่งมองคุณอยู่หรือเปล่า หากเรื่องราวในค่ำคืนนี้ทำให้คุณขนลุก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้รับความหลอนจากเราทุกครั้งที่ความมืดมาเยือน สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์